สวัสดีนะคะนักเรียนทุกคน วันนี้นะคะ มิสจะมาแนะนำตัวนะคะ แล้วก็แนะนำโครงสร้างรายวิชาค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นก็ สวัสดีทุกนักเรียนทุกคนนะคะ มิสชื่อมิสดอกเกตดวงโสมานะคะ ชื่อเล่นว่ามิสเกตค่ะ สำหรับปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ มิสได้รับมอบหมายให้มาสอนในชั้นป สี่ทับหนึ่ง เอ็ม เอส พี นะคะ ในรายวิชา ในรายวิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติมนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะมาดูว่า เอ๊ะ โครงสร้างรายวิชาของห้อง เอ็ม เอส พี เนี่ย พิเศษพิเศษมีอะไรบ้าง แน่นอนค่ะ ก็จะมีโครงสร้างรวมด้วยกัน จะมีทั้งหมด เจ็ด หน่วยนะคะ เจ็ด หน่วยมีอะไรบ้างเรามาดูกันนะคะ เอาดูแบบคร่าวๆก่อนเนาะ หน่วยที่หนึ่งเราจะเรียนเกี่ยวกับจำนวนและการดำเนินงาน หน่วยที่สองการบวกและการลบ หน่วยที่สามการคูณ หน่วยที่สี่การหารนะคะ หน่วยที่ห้าการ อ่า หน่วยที่ห้านะคะ ตัวประกอบ หน่วยที่หกก็คือ ตัวหารร่วมมากและตัวคูณร่วมน้อย หน่วยที่เจ็ดก็คือ ก็เป็นภาคต่อนะคะ ก็คือตัวหารร่วมมากและตัวคูณร่วมน้อยที่เรารู้จักกันในนามหรมและคลนนั่นเองนะคะ ต่อไปก็ลองมาดูว่ารายละเอียดในหน่วยที่หนึ่งประกอบด้วยอะไรบ้างนะคะ หน่วยที่หนึ่งก็จะเรียนเกี่ยวกับ การหา ค่าประมาณของจำนวนนับ สมบัติเกี่ยวกับจำนวนนับ เลขยกกำลัง ลำดับโอเปอเรเตอร์ในทางคณิตศาสตร์นะคะ อันนี้คือหน่วยที่หนึ่งค่ะ หน่วยที่สองก็คือการบวกและการลบ การบวกจำนวนสองจำนวน การลบจำนวนสองจำนวน การหาตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์แสดงการบวกและการลบ โจทย์ปัญหาการบวกและการลบนะคะ ต่อไปในส่วนของหน่วยที่สาม หน่วยที่สามนะคะ หน่วยที่สามก็คือการคูณนะคะ การคูณ การคูณนะคะ อ่าดูนะคะ การคูณเป็นยังไงบ้าง การคูณก็คือ แยกย่อยออกมาเป็นการคูณจำนวนที่มีสามหลักกับจำนวนที่มีสามหลักด้วยกัน การคูณจำนวนที่มีหลายหลักนะคะ จะมีการหาตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์แสดงการคูณ การแก้โจทย์ปัญหาการคูณนะคะ แล้วก็การพัฒนาสู่ความเป็นเลิศลักษณะในการทำโจทย์ทีเด็ดนั่นเองค่ะ ในส่วนหน่วยต่อไปคือหน่วยที่สี่นะคะ หน่วยที่สี่ก็คือ ในส่วนของ ในในหน่วยที่สี่คือในส่วนของ อ่าเรื่องอะไรนะคะ ในส่วนของ การหารนะคะ การหารมีอะไรบ้าง การหารก็จะมีแยกย่อยออกมาเป็น การหารที่มีตัวหารมีสามหลัก การหาตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์แสดงการหารนะคะ การแก้โจทย์ปัญหาการหารแล้วก็โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับข้อสอบทีเด็ดนั่นเองนะคะ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของหน่วยที่ห้า หน่วยที่ห้าก็จะเป็นในส่วนของ ของตัวประกอบก็จะต้องมารู้จักอะไรบ้าง แน่นอนค่ะ จะต้องมารู้จักในส่วนของตัวประกอบจำนวนเฉพาะและการแยกตัวประกอบนั่นเองค่ะ ต่อไปในส่วนของหน่วยที่หกเรียกชื่อสั้นๆว่าหรมและครนนั่นเอง จะมารู้จักอะไรบ้าง ก็จะมีตัวหารร่วมมาก ตัวประกอบร่วมและตัวหารร่วมมากพหุคูณ ตัวคูณร่วมและตัวคูณร่วมน้อยนะคะ ต่อไปก็คือหน่วยสุดท้ายก็คืออะไรนะคะอ่าหน่วยสุดท้ายก็คือ ก็เป็นภาคต่อก็คือตัวหรมและครนนั่นเอง อันนี้จะเป็นลักษณะการแก้โจทย์ปัญหาหรมและครนนะคะ ดังนั้นนะคะ อันนี้ในวันนี้มิตรมาแนะนำตัวและแนะนำโครงสร้างรายวิชาของวิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติมของป สี่ทับหนึ่ง เอ็ม เอส พี นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาเตรียมตัวกันค่ะว่า เอ๊คลิปต่อไปเนี่ยมิตรดอกเกตจะสอนอะไรบ้างนะ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ก็ให้รักษาสุขภาพ ป้องกันโควิดนะคะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ บ๊ายบาย